ดูหลอนจังเลยแฮะอืม
เฮ้ยมันใส่ไว้สัตว์มาดิ
ไหนวะเออรู้เพื่อนไหนเออนายอยู่ไหนเนี่ยยี่ไหนวะเสียงมีแต่คนไม่มีโอ้ยอ้าวมานี่ดิเพื่อนทำอะไรในห้องน้ำอ่ะเอามาดิเออเอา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 
ทีอ่ะฉันติดเล่นไปนะ
เออเออไปไปตอนนี้มันก็มันมันก็แบบจะจะสองเอ้ยจะหนึ่งทุ่มแล้วเนี่ยเพื่อนโอ้เราอยู่ทำไมกันเนี่ย
ที่ไหนเนี่ย เมื่อกี้ฉันเห็นเหมือนแมลงวันเลยอ่ะ
ถ้าไม่มีก็แปลกดิเอาออกมาเร็ว
อืมแป๊บนึงนะฉันขอดูก่อนมันใช่ไหมวะ
จามแล้วจาม
อ้าวนักเรียนทากิมารุ
เอาเขาไงจาน
จะไม่กลับบ้านกี่เหรอ
ยังเลยเนี่ยผมกำลังจะกลับพอดีเลยเนี่ยแต่มารู้มันเข้าห้องน้ำพอดี
เออพอดีอาจารย์วานพวกเองเหนื่อยไหม
ทำอะไรจาน
อะไรจาน
วานมาไปเอาวานไปเอาของให้หน่อย
ของเหรอจะจานไว้ไหนก่อน
อ๋อไว้ที่ห้อง ที่เก็บพวกงานวันคริสต์มาสอ่ะ
บอกไอห้องเก็บของตรงนู้นนะ
เป็น ใช่แล้วน้อง เป็นเอกสารนะเนาะ
อ่ะอ่ะ
อาจารย์ลืมไว้อะ
อ่าแล้วไปแล้วไปลืมไว้ที่ห้องห้องคริสต์มาสได้ไงเนี่ยใช่ไหมมารู้
ใช่
เอออาจารย์กลัวพวกพวกนักเรียนอะมืดอะเออเอาทอนมาให้
อ่ะอาจารย์อ่ะอาจารย์จะ
ยัง
ขอดิขอทอสสิเอามันมี
เออได้ถ้ากินอะไรหิวป่ะฉันฉันมีอาหารอยู่
เงินทอสตลกแล้วอ่ะได้อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอามาให้อาจารย์อาจารย์ก็
นะฉันให้
อืมมารู้เพื่อนโอ้โหแล้วเวลาทำไมมันจะหนึ่งทุ่มแล้วเนี่ยให้เรา
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนอะไรอ่ะแล้วทำไมทุกคนอยู่นี่กันนะเข้าไปดูดิทำไมนักเรียนอยู่นี่อยู่เลยนะเข้าไปดูเข้าไปคุย
เออ
นายคุยสินายคุยสิ
เฮ้ย
นักเรียนยังวะ
เป็นอะไรกันครับนี่ก็
เออทำไมไม่กลับบ้าน
นี่มันเที่ยงคืนเลยนะ
ยังยัง
ยุ่งอะไร
อ๋อหนึ่งทุ่มครึ่งเลยนะถ้าไม่กลับบ้านเนี่ย
เออ นั่นน่ะสิ
ยุ่งยุ่งยุ่ง
อืมอ่ะถามคนละอ่ะนี่ทำไมไม่กลับบ้านเนี่ย
ยุ่งยุ่งยุ่งไม่ไม่ยุ่ง
ไม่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 ได้ถามไม่ได้ถามจุจุจุ
ทากิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมารู้เคลียร์ดิมารู้เคลียร์ดิ
นายไม่อ่านนายนายไม่ได้อ่านไลน์เหรอว่าเขาให้มาเรียนตอนเนี้ย
มารู้อะไรอะไรของพวกแม่งวะ
อืม
อะไรของพวกแม่งวะเคลียร์ดิ
จะไปรู้ไหมเนี่ย
เคลียร์ดิเคลียร์ดิ
เนี่ยในไลน์มันก็มีอยู่เนี่ยให้มาเรียนเนี่ย
เออ
ไปไหนกันมา
ไลน์ไม่อ่าน
ครูแม่ง ครูพวกแม่งบ้าเปล่าวะครูมันครูครูครูคนไหนสั่งวะ
กูก็บ้า
เออครูบ้าเปล่าวะ
อืม
อืม
ฉันไม่ฉันไม่รู้อ่ะ
เออบ้าเปล่าวะ
อ๋อ
เห็นบ้างลุกไม่ลุก
เออกูกูว่ากลับกลับกลับบ้านดีกว่าเอ้ยไม่เราไปเอาของเถอะจริงแบบนี้อะมีอะไร
เจอผีหรือเปล่าเจ้านี่แทงตูดผีเลย
เดี๋ยวนะแล้วแล้วแล้วมันมีผีด้วยเหรอตรงเนี้ย
ไม่รู้สิเรารีบไปกันดีกว่า
เออห้องนี้ป่ะห้องนี้ป่ะเอออันนี้ป่ะไอ้ประตูมันเปิดไว้วะน่ะ
ว่า ช่างมันเถอะ
เออเออ
เฮ้ยมีใครอยู่ไหม
โอ้โหมาลูกรีบไปเอาเถอะรีบเข้ามาสิ
แบบเลยฉันว่าฉันหิวนมขอขอกินนมก่อน
เออเออเอออุ้ยมาลุเริ่มหนาวหนาวไอ้เพื่อนรีบเข้ามาเลยอุ้ยประตูปิดอีกโอ้ย
ไม่มีอะไรหรอก
เข้ามาสิเออเอาเอา
ได้ปิดก่อนเผื่อว่าไอ้เชี่ยเฮ้ยมึงเชี่ยอะไรกันขาด้วยเราเช็คที่ละห้องดีกว่าทากิ
ไหนห้องไหนห้องไหน
เผื่อเขาใส่ผิดห้องเผื่อกูก็ใส่ผิดห้อง
เออเดี๋ยวไหนดูห้องนี้ใช่ดูห้องนี้ก็ได้
เอาวะ ที่บ้านอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
แกเอา
อะอะขอโทษ
บ้านี่งานนี่
ขอโทษขอโทษ อุ้ยเสื้อผ้าเสื้อผ้ามีมีมีของฟรีไหมมารู้นายจะเจออะไรดีๆไหมข้างในนั้นอะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะที่เนี่ย
มีรูปปั้นอะไรแล้วไปมารู้ป่ะคริสต์มาสป่ะมาดิมารู้โอ้ยมาสิไปเออมาช่วยกันเออเปิด
ห้องห้องนี้เหรอ
เฮ้ยมารู้เจอเพื่อนนาย
ใช่คือคือน้ำแบบป่า
อ๋อ
ต้องกินน้ำแบบ
เฮ้ยอันนี้เปล่าวะ
ไม่ได้ใช่ไหม
อืมเอกสาร
อันนี้แหละมั้ง
อ่าเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
เอ๊ะ
เจอใช่ไหม
ไปดีก่อน
อ้าวปิดทำไมหลอยบ้า
เฮ้ย
เอ้ยอ้าว
เดี๋ยวผู้หญิง
เอ้ยอ้าวหันไปดูดิหันไปดูหันไปดูหันไปดูอะไรอะมารู้มารู้เข้ามาดิเข้ามา
ไอ้ที่
ไอ้มารู้แหละเข้ามาสิโอ้โดนตุ๊กตาแกล้งกันเนี่ยเพื่อนบ้า
แก อะไรอย่าบ้า
อ้าว
โอ้ย
ฉันไม่ได้ตีนะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ตีเว้ยอะไรอะ มารุนายกดอีกแล้วเหรอ
นายดูนี่ดิ
มารุเราไปต่อไปดีกว่าอาจจะมีอะไรนะจะมารุ
คุณโน้เนี่ยฉันเคยเห็นในหนังนะว่า
มารุ ถ้าไม่เห็นว่า
มันเล่นอย่างนี้ได้
ไม่ไหวแล้ว
ฉันเห็นว่าเปียโนมันเล่นเองได้อะนายดูสิ
ไปไกลไปแม่ง โอเคไหนมีขึ้นเลยอ๋อเสียงเสียงอะไรปิดตู้เว้ย
เนี่ยเห็นไหมโนมันเล่นเองได้ทากี้
ไม่ไม่ใช่ว่ามันแบบมีเทคโนโลยีไงแบบมันต้องแบบนี้ได้ไงแล้วอะไรอะ
ฉันดูที่ประกอบนี่ดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันรู้มันล้ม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 
เอาเอาสวยมันนี้สวยมันนี้สวย
มันรู้มันรู้อุ้ยอุ้ย
ดีมัน ไป
เอาเอามารู้นายทำอะไรเนี่ยนี่มันของที่ของที่เขาเก็บของไว้ในโรงเรียนนะ
ฉันไม่ไหวแล้วทากิที่เดี๋ยวฉันฟังได้ด้วยนายจะเป็น live player คนต่อไป
ปัญญาอ่อนเดินมาอุ้ยอุ้ยรู้อะไรอะตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นอะไรวะอันนี้ภาพภาพอะไรไม่เห็นมีเออเออเดี๋ยวเก็บเก็บไปบ้านเก็บไปบ้านไอไอเป็นของดีของดีก็ได้
ฉันวางไม่ได้อะ
เอ้ยเดี๋ยวเอาเปลี่ยนรูปซะงั้นเออชิบเก็บไปบ้านเก็บไปบ้านเกิดได้ของดีมารู้มารู้มารู้ทางนี้เพื่อนทางนี้เพื่อนอะไรเนี่ยฉันจะเปิดประตูทางนี้ว่านะเผื่อเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นแปลกๆโอเคมารู้มารู้เพื่อนมารู้อะไรอะดูตรงนู้นดูตรงนู้นอะไรอะไอ้มารุมึงทำอะไรเนี่ยมารุมันตามมามันตามมาเหรอเราขอโทษ
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยมันต้องมาไล่ตี
โทษสิโอ้ยมันมามันมามารู้มามารู้มารู้
ไอ้เชี่ย
เปิดดิเปิดประตูดิเปิดประตูดิ
ไม่ปิด
เปิดเปิดดิเปิดดิเอามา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 เอามาเอามาอะไรอะ
ไอ้งอนมาดีนะไอ้ผีกาเก๋
มามาไหมมาไหม
ลองดูดิลองดูดิไปด้วยกันนะไปไปไป
ไม่เอากลัว แม่งไปกลับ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 ไปกลับกลับหาข้อมูลกลับหาข้อมูลแม่ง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 ไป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 เมื่อกี้คืออะไรวะเพื่อน
เออฉันได้ของจากห้องนั้นที่ยังไม่เก็บเลยอะ
ห้อง
เนี่ยชุดก่อ
แต่เมื่อกี้นายนายนายไปไฟกับตอนนั้นอะไร
เออ ไปเราไปกันดีกว่าฉันอยากใส่ชุดเนี้ยมันดู
เออกลับบ้านกลับบ้านกลับ กลับบ้านดีกว่า
ได้ออกกำลังกายดีเนี่ย
ฉันกลับบ้านไปเล่นเกมแล้ว
หาจานก่อนไหมไปหาจานก่อนไหม
หาจานเหรอเอ้ยไม่เอาเอาเอกเอกสารมากับเราเลยกลับบ้านเลย จานกลับบ้านแล้วเนี่ยแน่แน่
ไปตรงนี้เลยไหมล่ะที่บ้านเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ดิน้ำพุเนี่ย
ฮะ อะไร
วางไว้ตรงน้ำพุก็ได้
เออ
จานก็มาเอา
เออเออเออดีดีดีนายมีน้ำแดงไหมฉันฉันเอาถวายด้วยอะไรที่เปิดจานเขาแบบหาไม่เจอ อยู่ไหนอะอ๋อวางวางข้างเลยวางข้างเลยเออนั่นแหละนายมีป้ายไหมมีป้ายไหมป้ายป้ายป้าย
มี มีเทียนฉันมีเทียนมีเทียนเทียน
เออดีดีเทียนเทียนเทียน
เอาล่ะนักเรียนอ้าวทำอะไรกันอะตรงนู้น
อ้าวจานมันต้องทำอะไรเนี่ย
อ๋ออาจารย์ยังอยู่ในห้องพักเลย
เอาจานนี่นี่นี่ของจานนี่ของฉัน
ที่ลงมาเมื่อกี้เนี่ย โอเคโอเคคุณว่า
เฮ้ยอาจารย์ อาจารย์ตามมาหน่อยผมเจอผีอาจารย์ตามมาหน่อย
ผีอะไรเหรอ
จานเอกสารก่อน
ผีอะไร อะไรรู้สึก
จานเอกสารก่อน
เอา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 มาก่อนเอามาก่อนเอาโอเคสำคัญสำคัญสำคัญโอเคโอเค
เรื่องอะเฮ้ยก็ดี
นั่นโยนทิ้ง
โอเค
เออนั่นนั่นผมกลับบ้านนะสองตัวจะเป็นไหนไปไปไปกลับบ้านแล้วแม่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เอาขอเช็คก่อนนะก่อน
อะไร
อากี้
อะไร
เช็คก่อนขอเช็คก่อน
ไปด้วยกันก่อนเราจะพาอาจารย์ไปดูนั่นก่อนไงพาพาอาจารย์ไปดูก่อน
ครบครบ
อาจารย์ไม่ชื่อว่าในผีนะ
เอา
จานไม่เชื่อเหรอ
จะพาอาจารย์ไปดูอะไรเหรอ
จานจานก้มก้มก้มจานก้ม
เอาเออโกโกโก
ผม
อืม